ใส่ว่าเห็นเห็นไม่ตรงกันเลยรัฐบาลเลย ครับครับ ในมุมหนึ่งนะครับการใช้อาวุธนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าจะใช้ก็ต้องหวังผล ไม่ว่าจะเป็นหวังผลเกี่ยวกับการลงมติในสภานะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการหวังผลในการนำเสนอความไม่ชอบธรรมประการต่างๆของรัฐบาลครับแต่ในมุมหนึ่งเราก็ไม่ต้องการให้การใช้อาวุธนี้เนี่ยมันเสียของนะครับเพราะหากสมมติเราเลือกใช้อาวุธนี้ไปแล้วเกิดสมมติใช้ไปแล้วแล้วนายกรัฐมนตรีอาจจะพ้นจากตำแหน่งด้วยวิธีการใดๆก็ตาม กลายเป็นว่าเราจะไม่สามารถใช้อาวุธนี้ได้อีก แม้ถึงขั้นว่าอาจจะมีนายกคนใหม่เข้ามาก็ตามนะครับดังนั้นด้วยปัจจัยและข้อจำกัดเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่ายืนยันว่าหนึ่งห้าหนึ่งมาแน่นะครับแต่ว่าเราต้องใช้อย่างแม่นยำดังนั้นเนี่ยทางเราเองก็จะมีการหารือเหมือนกับที่เราหารือกันมาต่อเนื่องก่อนหน้านี้นะครับถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสมในการยื่นหนึ่งห้าหนึ่งครับแล้วก็จะมีการหารือกับทางพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยเช่นกันเพื่อหาข้อสรุปร่วมกันว่าเวลาที่เหมาะสมเป็นอย่างไร แต่ก็ต้องยืนยันครับว่าผมคิดว่าการให้เหตุผลของทางรัฐบาลเมื่อสักครู่ที่บอกว่า จะเพิ่งมีการตั้งรัฐบาลใหม่ต้องให้เวลาทำงานก่อนคงไม่ได้เป็นเหตุผลที่ฟังขึ้นเพราะว่านายกรัฐมนตรีปัจจุบันก็ทำงานมาอย่างต่อเนื่องก็ยังเป็นนายกคนเดิมแม้หน้าตาของคอรมอจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับรวมไปถึงว่ารัฐมนตรีผมเชื่อว่าบางคนที่จะมาอยู่ในคอรมอใหม่นี้เนี่ยก็เป็นคนที่ทำงานมาตั้งแต่คอรมอชุดที่แล้วนะครับดังนั้นประการที่สองก็คือยืนยันว่าหนึ่งห้าหนึ่งมาแน่แต่จังหวะเวลาต้องหารือร่วมกันและผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดคงต้องรอดูก่อนว่าคอรมอที่กำลังจะมีการตั้งนั้นเนี่ยจะประกอบไปด้วยรัฐมนตรีใครบ้างกระทรวงไหนเราจะได้ สรุปได้ถูกว่านอกจากนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยเราจะยื่นหนึ่งห้าหนึ่งกับรัฐมนตรีคนไหนอีกบ้าง แต่ประการสุดท้ายครับประการสุดท้ายก็คือว่าในระหว่างที่เราหารือเนี่ยผมก็อยากจะสื่อสารไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีเหมือนกันนะครับว่าอยากให้ใช้เวลาช่วงนี้เนี่ยในการทบทวนการทำหน้าที่ของตัวเอง ผมเข้าใจว่าสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยมันมีหลายวิกฤตเข้ามานะครับดังนั้นเนี่ยการตัดสินใจของรัฐบาลก็อาจจะมีบางเรื่องที่ถูกบ้างผิดบ้างทางเราในฐานะฝ่ายค้านก็พยายามจะเสนอแนะแนวทางถ้าเราเห็นว่ารัฐบาลกำลังเดินในทิศทางที่ไม่ถูกต้อง แต่ผมคิดว่าคุณสมบัติที่สำคัญของผู้นำ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดสินใจผิดพลาดไปเนี่ยผมคิดว่าเราต้องรู้ตัวเอง นะครับการที่นายกรัฐมนตรีออกมาสั่งนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้สร้างความเสียหายกับประเทศเลยผมคิดว่ามันสะท้อนให้เห็นว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้ทบทวนอย่างจริงจังนะครับว่าข้อผิดพลาดที่ตนเองได้ทำไปที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะครับดังนั้นก็อยากจะให้ในระหว่างที่พรรคร่วมฝ่ายค้านเราหารือเรื่องหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยอยากให้ท่านนายกใช้เวลาช่วงนี้ในการทบทวนตัวเองจริงๆว่าพร้อมจะทำหน้าที่ตรงนี้ต่อหรือไม่พร้อมจะเป็นหัวเรือในการแก้ปัญหาที่รุมเร้าประเทศเราหรือไม่ ถ้าหากทบทวนแล้วคิดว่าตนเองไม่สามารถเรียกความไว้วางใจกับประชาชนกลับคืนมาได้ทางพรรคประชาชนก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าทางออกที่ดีที่สุดหากเป็นเช่นนั้นคือการยุบสภาและคืนอำนาจให้กับประชาชนนะครับดังนั้นก็อยากให้เวลานายกในการทบทวนตรงนี้เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ข้อสรุปและมีการยื่นหนึ่งห้าหนึ่งไปแล้วเนี่ยทางเลือกของท่านนายกในการยุบสภาและคืนอำนาจให้กับประชาชนจะไม่มีอีกต่อไปเพราะว่าตามรัฐธรรมนูญถ้ายื่นหนึ่งห้าหนึ่งแล้วไม่สามารถยุบสภาได้
แต่ภูมิใจไทยเขาประกาศมาแล้วอย่างนี้เนี่ยหมายถึงว่าเราจะขอให้เขาชะลอหรือว่ายังไงคะเพราะว่าถึงเวลามันต้องลงชื่อร่วมกันมันเสร็จ
คือยังไงการการยื่นหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยต้องหารือร่วมกันระหว่างพรรคร่วมฝ่ายค้านอยู่แล้วนะครับและอย่างที่บอกคือเราก็ หารือภายในพรรคเราก็จะมีการหารือกับพรรคร่วมฝ่ายค้านก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ทางพรรคฝ่ายค้านน้องใหม่โยนเข้ามาผ่านเวทีสื่อมวลชนแต่ว่าในเชิงทางการเนี่ยยังไงเรามีการนัดสสไว้อยู่แล้วในการหารือเรื่องนี้ตั้งแต่ก่อนที่จะมี ทางการให้ข่าวจากทางพรรค ภูมิใจไทยเมื่อวานนะครับแล้วก็เมื่อได้ข้อสรุปภายในพรรคก็จะมีการหารือร่วมกับพรรคร่วมฝ่ายค้านอื่นด้วยเช่นกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าพอมีการเปลี่ยนองค์ประกอบของรัฐบาลนะครับก็มีหลายอย่างที่ต้องที่ต้องตัดสินใจร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องประเด็นเรื่องหนึ่งห้าหนึ่งไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของการตั้งวิปฝ่ายค้านชุดใหม่ให้เป็นไปตามสัดส่วนภายในพรรคฝ่ายค้านเช่นกันครับ
ข้อมูลจะมีไม่มากพอเหรอคะแต่ทางภูมิใจไทยบอกว่าตอนนี้ข้อมูลเขามีมากพอแล้วที่จะยื่น
ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าปัจจัยมันคงไม่ใช่เรื่องข้อมูลแต่ปัจจัยคือเรื่องจังหวะเวลาเป็นอาวุธที่ใช้ได้หนึ่งครั้งต่อปีเพราะนั้นก็ต้องดูว่าใช้ตอนไหนที่มันได้ผล และใช้ตอนไหนที่จะทำให้ไม่เสียของซึ่งผมคิดว่านี้เราก็พร้อมจะหารือกับทางพรรคภูมิใจไทยและก็พรรคร่วมฝ่ายค้านอื่นๆอยู่แล้วนะครับผมคิดว่าทุกคนก็เห็นถึงสถานการณ์และก็เห็นถึงความไม่พอใจที่สังคมมีต่อการทำหน้าที่ของนายก
อย่างอาวุธนี้
แต่ว่าก็ต้องก็ต้องก็ต้องแต่ก็ต้องถ้าพูดถึงข้อมูลที่พรรค ภูมิใจไทยมีเนี่ย ก็ต้องเอามากางแล้วมาพูดคุยกันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นข้อมูลใหม่นะที่เกี่ยวกับการทำงานของพรรคแกนนำรัฐบาลที่ผ่านมาผมคิดว่าในมุมหนึ่งถ้ามีการนำเสนอต่อสังคมก็อาจจะทำให้ยิ่งชัดเจนขึ้นว่าทำไมเราไม่ควรให้ความไว้วางใจกับรัฐบาลชุดนี้แต่มันก็จะเป็นคำถามกลับไปเหมือนกันนะครับว่าเราที่ผ่านมาเนี่ยถ้ามีข้อมูลนี้มาตลอดเนี่ยทำไมถึงเพิ่งมานำเสนอต่อสังคมตรงนี้
อย่างอาวุธเนี้ย ตีเหล็กมันก็ต้องตีตอนร้อน ช่วงจังหวะ เนี้ยจังหวะเนี้ยมันต้องตีตอนร้อนๆอย่างนี้เลยไหม
ก็ก็เข้าใจถึงแนวคิดนะครับว่าทำไมถึงมองว่าควรจะมีการยื่นเร็วแต่ผมคิดว่าอย่างที่ผมได้เรียนนะครับพอมันเป็นอาวุธที่ต้องใช้อย่างแม่นยำเนี่ยก็ ควรจะมีการหารือร่วมกันสักเล็กน้อยนะครับว่าจังหวะไหนที่เหมาะสมและยังไงอย่างน้อยที่สุดเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเลยเนี่ยเราก็ต้องรอการตั้งครม.คณะใหม่เข้ามาจะได้รู้ว่าจะยื่นใครบ้างนะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราตัดสินใจยื่นวันนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ได้ระบุไว้อยู่ดีว่านอกจากทางนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยจะมีรัฐมนตรีคนอื่นกระทรวงไหนบ้างคนไหนบ้างที่เราจะยื่นไปด้วยครับ
แต่เขาฟังแล้วเนี่ยเราก็ยังมองว่ารัฐบาลยังมีเสถียรภาพหรือมีเสียงในมือแบบพอ
ผมไม่ได้มองแบบนั้นนะครับผมไม่ได้มองแบบนั้นและความจริงถ้าถามว่าเรามองเสถียรภาพรัฐบาลยังไงเนี่ยการที่ผมออกให้สัมภาษณ์เมื่อวานแล้วสิ่งที่ผมให้สัมภาษณ์เป็นจริงวันนี้ก็สะท้อนให้เห็นชัดว่ารัฐบาลไม่ได้มีเสถียรภาพนั่นก็คือการที่รัฐบาลตัดสินใจชะลอเรื่องของร่างพรบ Entertainment Complex ไปนะครับแม้ว่าผมฟังการให้สัมภาษณ์ของวิปรัฐบาลเมื่อเช้านะครับพูดว่าชะลอออกไปเพราะว่าต้องการรับฟังเสียงของประชาชนเพิ่มเติมเนี่ยผมคิดว่าไม่จริงนะครับ ที่เลื่อนออกไปเนี่ยเพราะว่าเสียงไม่พอ นะครับเพราะว่าถ้าย้อนไปดูผมก็เสิร์ชข่าวตอนเดือนพฤษภาคมก็เห็นมีตัวแทนพรรคเพื่อไทยมาพูดกันเต็มไปหมดว่าจัดกิจกรรมรับฟังความเห็นประชาชนแล้วประชาชนตอบรับดีถ้าจัดแล้วแล้วตอบรับดีจริงแล้วการเลื่อนเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฟังเสียงประชาชนนะครับที่เลื่อนเพราะเสียงไม่พอ เอ่อแล้วก็มันก็สะท้อนให้เห็นว่าในมุมหนึ่งเสถียรภาพรัฐบาลก็อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนกับที่พรรคร่วมรัฐบาลนั้นหรือว่าท่านนายกพยายามนำเสนอยังไม่นับว่าถ้าเป็นกรณี Entertainment Complex เนี่ยก็ต้องหักลบเสียงพรรคประชาชาติออกไปที่ได้ออกแถลงการแล้วว่าจะไม่สามารถรับหลักการได้ยังไม่นับถึงสสบางคนในบางพรรคร่วมรัฐบาลที่อาจจะไม่ได้เห็นด้วยนะครับแต่เรื่อง Entertainment Complex ผมต้องย้ำนะครับ ว่า ทางออกมันไม่ควรจะเป็นการเลื่อนควรจะเป็นการถอน นะครับแล้วผมเดาไว้แล้วว่าทางรัฐบาลจะต้องมาทิศทางนี้บอกว่าให้ชะลอออกไปเพราะต้องการฟังเสียงประชาชนที่ความจริงเหตุผลแท้ๆจริงๆคือเสียงไม่พอดังนั้นเนี่ยก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าถ้ามีความจริงใจที่จะฟังเสียงทักท้วงจากประชาชนหรือจากพรรคฝ่ายค้านเกี่ยวกับร่างพรบนี้เนี่ยถอนครับไม่ใช่เรื่องครับ
พรรคฝ่ายค้านกลุ่มใหญ่อย่างภูมิใจไทยที่เข้ามาจะทำให้ประชาชนต้องปรับตัวเยอะไหมครับเพราะว่าจุดยืนดูเหมือนจะไม่เข้ากัน
คือต้องบอกว่า โดย ระบบรัฐสภาเนี่ยพรรคที่ทำงานฝ่ายค้านด้วยกันเนี่ยมันเลือกกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมเคยเปรียบเปรยว่าเวลาเขาเขา ร่วมรัฐบาลเนี่ยเหมือนกับคนตกลงเป็นแฟนกันแต่พรรคฝ่ายค้านเนี่ยคือคนโสดที่เหลืออยู่ร่วมกัน ดังนั้นเนี่ยเลือกไม่ได้นะครับแล้วก็จริงๆตั้งแต่สภาชุดนี้มาเนี่ยเราก็เราก็อยู่ในซีกฝ่ายค้านร่วมกับหลากหลายพรรคไปหมดนะครับบางพรรคตอนแรกก็เป็นฝ่ายค้านพอมีโอกาสร่วมรัฐบาลก็ไปร่วมทันทีบางพรรคอาจจะเคยอยู่รัฐบาลก็มีครึ่งหนึ่งที่มาเป็นฝ่ายค้านเป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า ยังไงการทำงานของพรรคประชาชนเราก็เดินหน้าทำงานตามจุดยืนแนวทางของเราแล้วก็อะไรที่ต้องต้องมีความร่วมมือกันกับพรรคซีกฝ่ายค้านณเวลาใดเวลาหนึ่งเราก็ก็ทำงานในการให้เกียรติกันและกันแต่ว่าก็ต้องรักษาจุดยืนและหลักการของตัวเอง
การตรวจสอบรัฐบาลนี่ครับมันจะกลายเป็นว่าตรวจสอบฝ่ายค้านด้วยการอย่างภูมิใจไทยไหมครับเพราะว่ามันเป็นคาบเกี่ยวระหว่างที่ภูมิใจไทยออกมามันจะกลายเป็นการตรวจสอบย้อนหลังภูมิใจไทยเนี่ยมันจะเกิดความขัดแย้งขึ้นไหมครับ
คือสำหรับผมนะครับตรงไปตรงมาเนาะเราตรวจสอบทุกคนที่มีอำนาจ ใครก็ตามที่ใช้อำนาจรัฐแทนประชาชนอย่างไม่ชอบใครก็ตามที่ใช้ภาษีของประชาชนอย่างไม่สมเหตุสมผล เราตรวจสอบหมดครับ
เอ่อ
เอ่อการหารือระหว่างฝ่ายค้านนะคะเรื่องการเลื่อนจากข้อถ้าจะมีการพูดคุยกันคือมันจะเกิดขึ้นหลังจากเปิดสมัยการประชุม
เอ่อในเชิงไทม์ไลน์เนี่ยยังไงเรามีการเรียกประชุมสสไว้อยู่แล้วนะครับสำหรับพรรคประชาชนเองก็จะเป็นสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็หลังจากได้ความชัดเจนตรงนั้นเนี่ยเราก็คงไม่รอช้าในการหารือกับพรรคร่วมฝ่ายค้านครับก็ยังไงก็คือเดินหน้าครับ
เก้าอี้
แล้วก็แล้วก็หวังว่าวันที่สามกรกฎาคมเนี่ยก็จะมีการเปิดประชุมสภามีข่าวแว่วๆมาว่า อาจจะไม่มีการเรียกประชุมเพราะตอนนี้ก็ยังไม่มีหนังสือเชิญมาซึ่งก็จะผิดวิสัยมากนะครับเพราะว่าธรรมดาเนี่ยถ้าวันเปิดสมัยประชุมตรงกับวันพฤหัสเนี่ยแม้จะเปิดทั้งพุธพฤหัสไม่ได้เปิดได้แค่วันพฤหัสเนี่ยก็ไม่เคยมีครั้งไหนที่ไม่มีการเปิดประชุมแล้วก็หวังว่าทางประธานสภาซึ่งเข้าใจว่าตอนนี้น่าจะอยู่ต่างประเทศนะครับก็จะดำเนินการเรื่องนี้หรือว่าอย่างน้อยมอบหมายให้รองประธานคนที่หนึ่งดำเนินการเรื่องนี้แทน
เก้าอี้วิปรัฐบาลไอ้เก้าอี้วิปฝ่ายค้านนี่จะมีการเกลี่ยกันยังไงให้ภูมิใจไทยบ้าง
ก็อันนี้คงเป็นไปตามสัดส่วนนี่แหละครับเป็นไปตามคณิตศาสตร์นี่แหละครับไม่ได้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน
ภูมิใจไทยจะได้เพิ่มมาอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้าง
เอ่อทางวิปน่าจะมีการคำนวณกันแล้วผมไม่มีตัวเลขณเวลานี้แต่ว่าตรงไปตรงมาครับก็เอาจำนวนสสหารครับ
ขอขอถามเรื่องการเมืองภาพใหญ่เลยครับที่การที่สมเด็จฮุนเซนออกมาประกาศว่า จะมีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีภายในสามเดือนเนี่ยครับมันมองเป็นการแทรกแซงการเมืองภายในหรือสะท้อนเสถียรภาพของการเมืองไทยยังไงบ้าง
คือผมคิดว่าก็เป็นความพยายามของทางสมเด็จฮุนเซนที่พยายามจะ ชี้นำสังคมว่าตัวเองนั้นรับรู้ หรือว่าถึงขั้นมีส่วนร่วมเกี่ยวกับการเมืองไทยครับก็ผมคิดว่าเราอย่าไปหลงตามคำ พูดของทางสมเด็จฮุนเซนเลยแต่ผมคิดว่าสิ่งที่รัฐบาลควรจะโฟกัสมากกว่านอกเหนือจากสิ่งที่ทางฝ่ายค้านได้เสนอไปแล้วนะครับ คือเรื่องการสืบสวนข้อเท็จจริง เกี่ยวกับกรณีที่ มีการจัดหานักการเมืองกัมพูชาในประเทศไทยนะครับผมคิดว่านี่เป็นเรื่องเร่งด่วนที่รัฐบาลต้องดำเนินการและอาจจะยังไม่ได้ยินความชัดเจนจากท่านนายกนะครับ เหตุผลสามประการเนาะประการที่หนึ่งคือเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะดำเนินการอยู่แล้ว แต่อย่างที่สองเนี่ยผมคิดว่า ในมุมหนึ่งการดำเนินการสอบสวนตรงนี้เนี่ย มันก็จะทำให้เรานั้นมีแต้มต่อในเวทีต่างประเทศสะท้อนให้เห็นว่าเรายึดมั่นหลักสากลเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับและในอนาคตที่อาจจะมีข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับที่เกิดขึ้น ที่อาจจะลุกลามถึงเวทีนานาชาติผมคิดว่าการมีพันธมิตรจากประเทศอื่นในโลกเนี่ยก็จะเป็นแต้มต่อที่ให้กับประเทศไทยได้ส่วนเหตุผลที่สามนี่ผมคิดว่าถ้านายกจริงจังและเดินหน้าเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะลบข้อครหา ว่าตนเองนั้นเนี่ยรับรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดไม่ดำเนินการในสังคมก็จะตั้งคำถามต่อว่าสมัยที่ตนเองเป็นนายกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเข้าใจว่าเป็นเดือนมกราคมนะครับตนเองรับรู้กับเหตุการณ์นี้หรือไม่
การที่เขาออกมาแก้ไขแล้วก็โจมตีว่าทางฝั่งเราไปให้ข้อมูลว่าเขาเป็น power hub ของ call center เนี่ย มันทำลายมิตรภาพในภูมิภาค ตรงนี้มันเราสามารถใช้กลไกไหนตอบโต้ได้บ้าง มีโปรโตคอลอะไรบ้างที่เราทำได้
คือถ้าพูดถึงการทำงานระหว่าง ประเทศในภูมิภาคเนาะผมกลับมาถ้าเราพูดถึงประชาคมอาเซียนก็แล้วกัน ประชาคมอาเซียนมักจะพูดเสมอใช่ไหมครับว่าเราต้องมองตัวเองเป็นหนึ่งหนึ่งประชาคมหรือหนึ่ง community ถ้าสมมติมีส่วนไหนของประชาคมนั้นของ community นั้นทำอะไรที่มันทำลายความมั่นคงคุณภาพชีวิตของคนไทยจะให้เราอยู่นิ่งเฉยก็คงไม่ใช่นะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ยืนยันว่า ความร่วมมือระหว่างประเทศก็สำคัญแต่ความร่วมมือระหว่างประเทศต้องไม่มาจากการทำให้การดำเนินการบางอย่างของเพื่อนบ้านเราเนี่ยมาทำลายคุณภาพชีวิตแล้วก็ความมั่นคงความปลอดภัยของคนไทย
มีแนวทางปฏิบัติให้สำหรับกระทรวงต่างประเทศที่จะ ทำงานท่ามกลาง การที่จะต้องเจรจาทวิภาคีกับการ ที่จะเหมือนกับแยกระหว่างการเมืองระหว่างประเทศออก
ครับก็ที่ประเด็นเรื่องการเจรจาทวิภาคีเนี่ยเดี๋ยวกรรมาธิการความมั่นคงนะครับในการประชุมวันพรุ่งนี้นะครับก็จะว่าพรุ่งนี้เช้ามีการนัดประชุมเรื่องนี้แล้วครับก็จะมีการเรียนเชิญทางรัฐมนตรีต่างประเทศมาด้วยไม่รู้ว่าท่านจะมาเองหรือว่าส่งตัวแทนมายังไงข้อเสนอตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นข้อเสนอที่มีน้ำหนักเพราะว่ากรรมาธิการก็เป็นตัวแทนของทุกพรรคการเมืองดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นข้อเสนอที่สภาส่งต่อให้กับทางทาง ทางรัฐบาลแต่อย่างที่ผมยืนยันแหละครับว่า เรายืนยันเรื่องกลไกทวิภาคีนะครับแต่การ มีพันธมิตร จากประชาคมโลกก็สำคัญดังนั้นการเอาจริงเอาจังกับกรณีเรื่องสิทธิมนุษยชนที่ผมพูดถึงเนี่ย มันไม่ใช่เป็นแค่การรักษาหลักการพื้นฐานเรื่องสิทธิเพียงอย่างเดียวแต่มันจะเป็นการสร้างแต้มต่อกับเราในกัมพูชาในเรื่องนี้ครับ
ตำแหน่งรองประธานสภาที่ว่างลงครับ เสียงรัฐบาลกับเสียงฝ่ายค้านมันยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งกันรอบนี้ฝ่ายค้านเราจะชิงได้ไหมครับ
อันนี้ยังไม่ได้คุยครับผมว่าให้รัฐบาลเขาคุยกันภายในกันไหมครับเพราะเขาจะสงสัยว่าเห็นเห็นไม่ตรงกันในรัฐบาลเลย ครับครับ